มาต่อมาคาบการบ้านสุดท้ายนะคะคาบสุดท้ายของวันนี้ก็คือครูทิพย์ฝากครูฝนมาว่าให้นักเรียนนะคะถ่ายภาพตัวเองคู่กับสมุดวิทยาศาสตร์ที่เราวาดรูปถั่วกันนะคะคุณครูทิพย์ให้วาดมาแล้วก็ให้ถ่ายรูปมาแล้วก็ ภาพที่เป็นอะไรนะ ประสาทสัมผัสใช่ไหมคะทำเหมือนพี่ออกัสนะคุณครูขออนุญาตพี่ออกัสเอาภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะเด็กๆจะต้องส่งทั้งหมด2ภาพแบบนี้ค่ะ ลูกๆจะต้องส่ง2ภาพเหมือนของออกัสภาพแรกคือภาพตัวเองคู่กับต้นถั่วแบบนี้นะคะ ออกัสก็จะใส่ชื่อเลขที่มาด้วยเพราะว่าครูทิพย์ก็จะได้เห็นว่า ออกัสอยู่ป.1/1 นะเลขที่1อะไรอย่างนี้นะคะภาพที่2ก็จะเป็นภาพ อะไรประสาทสัมผัสใช่ไหมคะเด็กๆก็ถ่ายภาพนี้มาแล้วก็ออกัสเขาก็ใส่ชื่อข้างล่างมาด้วยนะคะ เขาใส่มาแบบนี้ครูทิพย์ก็จะสามารถตรวจได้เลยโดยไม่ต้องถามครูฝนครูฝนก็ไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์ชื่อให้แต่ถ้าใครพิมพ์ชื่อไม่ได้ หรือว่าพิมพ์ชื่อใส่ไม่เป็นเดี๋ยวก็ส่งมาก็ได้เดี๋ยวครูฝนทำต่อแล้วส่งให้ครูทิพย์เองก็ได้ แต่ถ้าทำเป็นรบกวนใส่ชื่อมาให้ด้วยนะคะจะขอบคุณมากๆเลย เพราะว่านักเรียนประมาณ26คนนะคะคนละ2ภาพก็น่าจะเยอะพอสมควร ถ่ายแบบนี้มานะลูก2ภาพแบบนี้มานะคะส่งมาคนละ2ภาพ1ภาพตัวเองคู่กับถั่วเขียว2ภาพประสาทสัมผัสนะคะเดี๋ยว เคลียร์งานให้เสร็จทุกอย่างก่อนแล้วค่อยส่งคุณครูตอนเย็นก็ได้เดี๋ยวคุณครูส่งต่อให้คุณครูทิพย์นะคะ อันนี้คือการบ้านอันแรก นะคะภาพถั่วเขียวที่เราวาดกันวันนั้นนะคะ ปลูกโดยเด็กชายเนี่ยณัฐพัฒน์เนี่ยค่ะที่เราวาดเขียนกันวันนั้นนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือประสาทสัมผัส น่าจะทำวันนี้นะคะ แล้วก็ต่อมางานค้างนะคะวันนี้คุณครูจะไม่สั่งงานเพิ่มในคาบการบ้านนะคะ เพราะว่าจะให้เวลาลูกๆเคลียร์งานแล้วก็ให้เวลาไปทำข้อสอบด้วย อันนี้เป็นงานแรกค่ะงานที่2คือวิชาคณิตศาสตร์ทั้งหมด4ข้อของคุณครูแนทเมื่อเช้านะคะคุณครูแนทบอกว่าให้นักเรียนทำใส่สมุดนะคะหน้าที่74ใครค้างเอาขึ้นมาทำได้เลยนะคะตอนเย็นลูกๆจะได้มีเวลาทำข้อสอบ ตอนนี้มีเวลาเคลียร์งานเคลียร์ให้หมดเลย มีอันไหนค้างเอาขึ้นมาทำให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดของคุณครูส้มให้
เดี๋ยวคุณครูจะเปิดของคุณครูให้
อาร์ตี้ว่าไง
อันนี้ว่าไง
ครูครับที่เสร็จครับ
เสร็จแล้วก็มีงานค้างไหม
มีการเต้น
มีครับเช่นครับทางของ
เดี๋ยวครูฝนเปิดของคุณครูส้มให้นะ
เขียนที่ ครับ ก็เสร็จ
เดี๋ยวครูฝนจะเปิดของคุณครูส้มให้ เดี๋ยวลูกๆรอแป๊บหนึ่ง คุณครูเซฟไว้ไหนนะเมื่อกี้ เตรียมขึ้นมาเลย นี่เจอแล้วนะคะ คุณครู อันนี้คือวิชากักเค้นนะคะ ที่ลูกๆค้างกันเมื่อเช้าเนาะ หยิบขึ้นมานะคะ หยิบวิชากักเค้นขึ้นมา ทำต่อ ใครค้างคณิตก็คือเอาคณิตขึ้นมาแล้วดูในหนังสือเรียนของตัวเอง หน้าที่ 74 นะคะ อันนี้ของคุณครูส้ม นี่คือวิชากักเค้นในช่วงบ่ายคาบแรกที่ลูกๆค้างกันไว้เนาะ อันนี้ของคุณครูส้มนะคะ อันนี้คือของคุณครูส้ม เคลียร์งานให้เสร็จภายในชั่วโมงนี้นะลูกนะ ตอนเย็นเดี๋ยวจะได้ทำข้อสอบต่อนะคะ ข้อสอบทำเอง ให้คุณพ่อคุณแม่อ่านโจทย์ให้แล้วก็แปลให้ก็พอให้ลูกวิเคราะห์เองนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ภูมิใจด้วยว่าลูกฉันก็ทำเองได้
แม่หนูอ่านให้แล้วหนูก็ตอบแม่แล้วหนูก็เขียนลงไป
นั่นแหละคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้รู้ด้วยว่าเราเนี่ยเก่งเหมือนกันนะ คุณพ่อคุณแม่แค่อ่านให้แล้วเราก็ตอบเองได้ด้วย ทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าเราตอบได้ ไม่ใช่ตอบข้อไหนก็ผิดโอ้ยคุณพ่อคุณแม่น้ำตาไหลแล้ว อ่านให้ข้อไหนก็ตอบผิด อ่านให้ข้อไหนก็ตอบผิด
แต่แม่หนูบอกว่าถูกทุกข้อเลย
นั่นแหละเก่งแล้ว อันนี้ในหน้าจอของครูฝนคือวิชากักเค้นนะคะ สำหรับนักเรียนที่ยังไม่เสร็จก็เอาขึ้นมาทำ ใครค้างอันไหนเอาขึ้นมาทำให้หมดเลย น่าจะมีแค่ ของจูเนียร์เหลือภาษาไทยเมื่อเช้าอีก10ข้อ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้อีกรอบหนึ่ง
หนูค้างของคุณครูส้มกับของคุณครูเน็ตค่ะ
เอาขึ้นมาทำเลยลูกจะเลือกทำอันไหนก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนเย็นเดี๋ยวจะได้ไปเคลียร์ข้อสอบกันนะคะ ข้อสอบไม่ต้องรีบทำ ข้อสอบส่งวันที่15นะคะ ส่งได้ตั้งแต่8โมงถึง4โมงครึ่งนะคะ วันที่15คือวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ ใครมาส่งเองได้ก็มาส่งเองเลย วันที่15ส่งที่โรงเรียนตั้งแต่8โมงถึง4โมงครึ่งนะคะ ใส่ซองเดิมกลับมาด้วย เขียนชื่อทุกแผ่น เพื่อที่ข้อสอบจะได้ไม่หายนะคะ การข้อสอบหาย น่าจะมีงานค้างของคุณครูส้มของคุณครูแนทของคุณครูทิพย์เหลือแค่ บางคนเหลือนิดหน่อยระบายสีตอนเย็นถ่ายภาพส่งด้วย นะคะ ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วก็คัดลายมือเมื่อกี้อีกนิดเดียว ตอนเย็นคุณครูก็จะให้ลูกๆไปทำข้อสอบ ทำวันละวิชาก็ทัน ทำวันละ2วิชาก็ได้
วันนี้ต้องทำภาษาอังกฤษไหมคะ
อะไรนะ
วันนี้ต้องทำภาษาอังกฤษไหมคะ
อันไหนอ่ะ
อังกฤษค่ะ
อันไหนคะ ทำอะไรหมายถึงยังไงไม่เข้าใจ
ทับคำศัพท์อะค่ะ
ยังค่ะวันนี้ยังลูก วันนี้ยังนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หนูเสร็จแล้วค่ะคุณครูภาษาอะไรเนี่ยแม่ กราฟเข้มค่ะ
โอเคเหลืออะไรบ้างคะ
ไม่เหลือแล้วค่ะ
โอเคเรียบร้อย
ค่ะ
ครูขา
ขอบคุณค่ะคุณครูฝน
ครูขาดูลายมือพี่เพชรหน่อยค่ะ
ค่ะ อันไหนนะคะ
ค่ะหนูเซ็นหมดทุกอย่างค่ะ
ดูลายมือพี่เพชรหน่อยค่ะ
ไหนคะลูก เพชรทำไมหวนไปไหนนะลูก มาเร็วมาหนองแขมเร็วเดี๋ยวก็ฝนเลี้ยงมา เดี๋ยวจะเลี้ยงเอง จะเอาหนังยางหรือก้านมะยม
อะไรเหรอคะคุณครูฝน
อุ้ยทำงานไปเราน่ะ เร็วๆ เดี๋ยวจะโดนอีกคนหนึ่ง
คุณครูคะ
ค่ะลูก
ไม่มีงานค้างแล้วค่ะ
โอเค ข้อสอบลูกได้หรือยังคะ
หนูกำลังทำภาษาข้อสอบค่ะหนูได้ ค่ะ
โอ้ยกำลังทำภาษาข้อสอบ นี่เด็กป.1 หรืออนุบาล1นี่เฮ้ยพูดยังไม่ชัดเลย โอเคให้คุณแม่อ่านให้ฟังเลยค่ะ นั่งรอเพื่อนค่ะ
โอเคค่ะ
เพชรคุณครูบอกว่าให้ตั้งใจเขียนอย่าเมอ และเขียนสวยๆไม่งั้นคุณครูจะเพิ่มให้เขียน2รอบนะ ใจเย็นๆสิลูก
คุณครูครับวิชาภาษาไทยข้อ10ผมยังไม่เสร็จครับ
ครับเดี๋ยวคุณครูเปิดภาษาไทยให้นะงั้นน่ะกราฟเค้นเสร็จหมดหรือยัง
นี่ผมเสร็จตั้งนานแล้วครับ
ยังค่ะแป๊บนึง
เดี๋ยวคุณครูเปิดให้นะภาษาไทยเดี๋ยวรอเพื่อนกราฟเค้นก่อนเร็วๆคุณอันดา เดี๋ยวคุณครูจะเปิดภาษาไทยให้อีก10ข้อจูเนียร์ด้วยนะจูเนียร์ก็ไม่ทันนะ จูเนียร์ไปเอาสมุดภาษาไทยมาด้วย
คุณครูครับ
ครับลูก
ถอดแบบนี้ได้ไหมครับ
แบบไหนครับ ได้ครับใส่ชื่อมาด้วยนะลูกนะใส่ชื่อลูกกับเลขที่มาด้วยนะครับ ขออนุญาตหยุดการแชร์หน้าจอเดี๋ยวจะแชร์ภาษาไทยให้พี่จูเนียร์เอาภาษาไทยขึ้นมาดูด้วยนะลูกนะ10ข้อนะครับ ของตัวเองเหลืออยู่นะลูกนะ ภาษาไทย10ข้อเมื่อเช้าไม่ทันข้อไหนบ้างอ้าวพี่จูเนียร์ไม่ทันข้อไหนลูก พอดด้วยพอดไม่ทันข้อไหน
ผมไม่ทันก็6ครับ
ข้อ6อยู่ในหน้าจอเลยนะ เห็นอยู่นะลูกนะ พอดไม่ทันข้อไหนไม่ต้องครูปิดแล้วนะตัวเองเป็นคนบอกให้เปิดนะ เร็วๆครับ อันนี้คือเมื่อเช้านะคะที่เราเทสกัน คือวิชาภาษาไทย10ข้อใครไม่ทันข้อไหนเอาขึ้นมาทำแล้วก็บอกคุณครูได้ว่าไม่ทันข้อไหนนะคะ ส่วนคนที่เสร็จแล้ว นะคะเอาข้อสอบให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังได้เลยโดยไม่ต้องเปิดไมค์นะคะ หรือว่าจะพักก่อนแป๊บหนึ่งก็ได้ แต่งานทุกอย่างต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อน ทำงานพยายามใจเย็นๆนะคะ
คุณครูครับข้อ6เสร็จแล้วครับ
ครับหมดแล้วใช่ไหมลูกพี่จูเนียร์
หมดแล้วครับ
โอเคครับ เหลือคุณพอสพอสนี่ปิดกล้องแปลว่าอะไรพอสเนี่ยทำหรือไม่ทำหรือว่ายังไง งั้นคุณครูปิดดีไหม
หนูคิดว่าพรไม่ทำว่าก่อน
เปิดกล้องครับคุณครูไม่รู้ว่าลูกทำอะไรอยู่ตีลังกาเขียนหรือเปล่า เปิดกล้องแล้วก็เขียนครับคุณครูจะได้ดู ว่าเขียนจริงหรือเขียนเล่นคุณครูจะเฝ้าเอง ช่วงนี้ถั่วเขียวตายไม่เป็นไรนะคะถือว่าลูกๆเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ถ้าถั่วเขียวตายแล้วไม่เป็นไรถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแต่ถ้าใครดูสามารถดูแลต่อไปได้ก็ จะดีมากๆเลย แต่ก็ยังมีคนไม่ส่งภาพถั่วเขียวต่ออยู่มีแค่ภาพ2ภาพเอง
ครูครับไก่ของหนูกิน ไก่ของหนูกินหมดเลย ที่เป็นสามต้นน่ะ
ต้มไก่เลยลูก ต้มไก่ตัวนั้นเลย
คุณครูค่ะแดดที่บ้านหนูแรงไปถั่วงอกตายแล้วค่ะ
เอา มันต้นอ่อนอยู่ลูกเอาไปตากแดดทำไมล่ะลูกค่อยเอาไว้ในร่ม
แต่ของหนูตายเพราะว่าโดนหนูกัดค่ะ
หนูก็กัดอีกโอ้ย ทำไมป.1 อุปสรรคเยอะจังเลย มีใครเป็นอะไรอีกไหมลูกถั่วเขียวลูกนั่น
โดนแมวกัดค่ะ
โดนแมวกัด
ตายค่ะ
แมวกัดก็มาทีนี้
หนูยังไม่ตายค่ะ
ออแกนยังไม่ตาย
ของหนูไม่เป็นอะไรค่ะ
โอเคของน็อตนี่แมวขึ้นกระถางเลยอ่ะคุณครูดูคุณพ่อน็อตส่งมาให้ดู แมวขึ้นกระถางถั่วเขียวเลยแมวบ้านนี้แปลกมากกินผัก แมวมันหิวข้าวหรือเปล่า
ของหนูไม่เป็นอะไรค่ะ แมวก็ขุบแมวมันก็ขุบดินของหนูเหมือนกันนะ
หรอกินหมดเลยเหรอ ทำไมแมวกินผักอ่ะแมวกินถั่วด้วยเหรอ แปลกจัง
หนูก็ไม่รู้ค่ะ ปกติแมวเขากินอาหารแมวนะคะไม่ได้กิน
สงสัย แมวหุ่นดีไงลูกแมวกินผัก
คุณครูมีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
เอ้าก็แมวบ้านน็อตกินถั่วเขียวเนาะแสดงว่าแมวบ้านน็อตหุ่นดีไง
ของหนูไม่เป็นอะไรค่ะ
ค่ะ แมวบ้านน็อตเขาหุ่นดีเนาะเขากินถั่วเขียว มีใครค้างงานอะไรไหมลูกมีอีกไหม
ข้าวของคุณครูแนทค่ะ
เอาขึ้นมาทำเลยค่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้วทำไมหน้าคุณครูฝนยังสวยอยู่ล่ะคะ
พูดดีเอาเกรด4ไปเลยลูก <laughs> วันนี้ไม่ได้สอนเหนื่อยเด็กไม่ดื้อก็เลยโอเคอยู่ แต่ถ้าเด็กดื้อนี่ก็จะเปลี่ยนสภาพหัวก็จะเริ่มฟู
แล้วปากก็จะซีดค่ะ
ปากก็จะซีด <laughs> วันนี้นักเรียน
ปากก็จะซีดค่ะ
ใช่วันนี้นักเรียนน่ารักก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ วันนี้รู้เรื่องมากๆเก่งมากๆ สอนอะไรแป๊บเดียวก็เข้าใจซะทุกอย่างเลย
ครูคะต้นถั่วเขียวที่ก็ตายตายเพราะอะไรรู้ไหมครับไม่ได้กลับมาดูแล
ตัวเองไปเที่ยวบ้านป้าหรือเปล่า ทำไมไปบ้านป้าไม่เอาหนังสือไปด้วย มันเป็นแผนหรือเปล่า
เป็นแผนหรือเปล่า ที่ทั้งคนกับตาพาไปฉีดวัคซีนไง
แกล้งลืมเอาหนังสือไปด้วยหรือเปล่า รู้ทันนะ
ครูของหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วเก็บอุปกรณ์ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้ลูกๆไป ทำข้อสอบด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้เวลาไปทำข้อสอบด้วยจะไม่ให้งานเพิ่มนะ ช่วงนี้คุณครูจะไม่ให้ทำงานเพิ่มนะคะจนกว่าจะถึงวันอาทิตย์ที่15นะคะ คาบการบ้านคุณครูถึงจะให้งานเพิ่มเพราะว่าช่วงนี้งดให้งานช่วงคาบการบ้าน จะเป็นการเคลียร์งานทุกอย่าง เพื่อให้ลูกๆไปทำข้อสอบนะคะ เราจะเคลียร์งานให้เสร็จแล้วก็ลูกๆจะต้องไปทำข้อสอบ
คุณครูฝนน่ารักจังคะ
มีอะไรหรือเปล่า
ทำไมครูฝน ไม่ค่ะ
แน่ใจ มาชมไม่มีอะไรหรือเปล่า
แน่ใจแม่บอกว่าคุณครูฝนน่ารัก
จริงเหรอ <laughs>
ค่ะคุณครูฝนเป็นห่วงเด็กๆคุณครูฝนน่ารัก
สนใจรับครูฝนไปเลี้ยงไหมคะ
ไม่สนใจค่ะ
โอ้ยรับไปเลี้ยงสักคนหน่อยค่ะไม่มีคนเลี้ยงเลยตอนนี้น่ะ
ครูฝนก็ไปให้พ่อกับแม่ครูฝนเลี้ยงสิคะ
โอ้ยพ่อกับแม่ครูฝนแก่แล้วเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
อยู่ไหนอะคะ
อยู่ระยองนู่น
โอ้ไกลจัง แล้วคุณครูฝนอยู่บ้านคนเดียวเหรอคะ
อยู่กับน้องค่ะ
แม่หนูบอกว่าเอาคนเดียวแบบนี้นี่นี่นี่ น้องคุณครูฝนชื่อว่าอะไรเหรอคะ
ไม่บอก ลูกลองเดาสิ
คุณครูแม่บอก ดาด้า
ดาด้า ไม่เห็นจะคล้องกับชื่อครูฝนเลย
น้องฟ้า
น้องฟ้าเหรอ
หรือว่าคุณครูฟ้าคะ
คุณครูฟ้าเหรอ อ่ะเร็วๆรีบทำเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงคุณครูจะปล่อยแล้วเดี๋ยวจะให้ไปทำงานค้าง
น้องฝนตกคุณครู หนูตั้งชื่อน้องคุณครูฝนว่าน้องฝนตก
น้องฝนตกโอ้น้องฝนตกก็มา อ่ะเหลือเวลาอีก20นาทีนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะปล่อยให้นักเรียนไปทำข้อสอบเพิ่มเติมนะคะไปทำข้อสอบจริงๆนะลูกนะ คุณครูไม่ให้งานเพิ่มในคาบการบ้านจะขอทวนงานก่อนนะคะว่า สำหรับนักเรียนที่เรียนคลิปย้อนหลังนะคะ งานของเราวันนี้คือ1วิชาคณิตศาสตร์ของคุณครูแนทหน้าที่74ทำทั้งหมด4ข้อนะคะทำใส่สมุด เวลาตอบให้ตอบเป็นเลขไทยด้วย นะคะงานที่2วิชาภาษาไทยเมื่อเช้าคุณครูเทสไป10ข้อนะคะดูคลิปย้อนหลังได้ แล้วก็วิชาที่3วิทยาศาสตร์คุณครูทิพย์สั่งก็คือให้ถ่ายภาพนักเรียนคู่กับสมุดนะคะให้เปิดไปในหน้าที่เราวาดภาพถั่วเขียวกัน แล้วก็ถ่ายภาพ หน้าประสาทสัมผัสมาอีกหนึ่งหน้านะคะเดี๋ยวส่วนภาพถั่วเขียวเดี๋ยวคุณครูส่งให้ครูทิพย์เองคุณครูมีภาพของนักเรียนทุกคนที่ส่งมานะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือคัดนะคะ
ดูลายมือหนูหน่อยครับ
คัดลายมือภาษาไทย ว่าไง
คุณครูดูลายมือหนูหน่อยครับ
ครับว่ามา ลูกตั้งใจหรือเปล่าเละไหมเนี่ย มันมองไม่ชัดหรอกลูกต้องรอให้ลูกส่งมาให้คุณครูดูทีเดียวอะครับ เพราะกล้องมันมัวครับเดี๋ยวรอส่งมาทีเดียวนะครับ
โอเคครับ ครับเดี๋ยวหนูส่งให้แป๊บนึงแม่หนูหยิบโทรศัพท์แล้วครับ
โอเค โอเคนะคะอย่าลืมถ่ายภาพตัวเองคู่กับสมุดวิทยาศาสตร์หน้าถั่วเขียว นะคะแล้วก็เคลียร์งานให้จบแล้วก็ทำข้อสอบด้วยส่งคืนโรงเรียนวันที่15ส่งเป็นเอกสารเท่านั้นนะคะช่วงนี้ไปรษณีย์มีปัญหาไม่อยากให้ส่งไปรษณีย์มาเนาะ เพราะว่าบางพื้นที่เขาไม่รับนะคะ บางพื้นที่เขาไม่รับเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ ส่งข้อสอบคืน
ป๊าป๊าหนูจะเอาไปส่งทุกวันค่ะ
วันที่ 15นะคะ8โมงถึง4โมงครึ่งนะคะดังนั้นวันนี้คุณครูขออนุญาตปล่อยนักเรียนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณครู